สิคะจูบจูบ
โอ้ย
อ่ะจูบหน่อยโอ้เบานี่โอ้ยมุ้งมิ้งไม่ให้จูบไม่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 ต้องจูบอ่ะอ่ะไม่ไม่อ่ะจูบอีกทีอ่ะไม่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  ไม่จูบไม่ให้จูบไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบ อืมอืมอ่ะจูบหน่อยจูบหน่อยไม่ให้จูบไม่ให้จูบพี่เชียร์ไม่จูบไม่ต้องจูบ <laughs> มุ้งมิ้งไม่ชอบให้จูบไม่ต้องปิดปากไว้หุบปากไว้ ไม่ต้องจูบ โอเคไม่ต้องจูบห้ามจูบ ฮะไม่ต้องจูบเลย
<laughs> อย่า
ไม่ต้องจูบเลย
อย่า
อืม อืมมุ้งมิ้งไม่ชอบใช่ไหมลูกนั่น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 
อย่า
อืม นั่นนั่นพี่เจียแอบจูบมุ้งมิ้งเอามือออกมาเอามือให้มุ้งมิ้งออกมา มุ้งมิ้งออกมา อ่ะจูบใหม่สิอ่ะจูบใหม่สิอ่ะลองสิเอาลองจูบนะ นั่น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 
<laughs> กัด
นั่นนั่น
ไป
ไม่ยอมให้จูบไม่ยอมให้จูบ
ไป ไปเลยพอแล้ว